สวัสดีครับ ผมเจมส์อทุตเอื้อยันยงนะครับผมเป็นนักทัศนมาตรประจำร้านแว่นตา Diamond Eye นะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็มีเรื่องราวมาแชร์กันนะครับผมให้สมาชิกทุกท่านได้ทราบกันนะครับ ก็คือเมื่อวานเนี่ยมีเคสหนึ่งเข้ามานะครับ เป็นเคสเด็กผู้หญิงอายุสี่ขวบนะครับผมก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสังเกตพฤติกรรมของน้องว่า มีการเดินชนสิ่งของหรือว่าเดินชนสิ่งกีดขวางอย่างเช่นโต๊ะขอบโต๊ะเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็น้องชนบ่อยนะครับ ก็เลยพาน้องเนี่ยไปหาจักษุแพทย์นะครับที่โรงพยาบาล แล้วก็จักษุแพทย์ก็ทำการตรวจวินิจฉัยนะครับ ก็ตรวจโดยการขยายม่านตานะครับผมแล้วก็ตรวจวัดสายตามา ก็ผลปรากฏว่าน้องมีสายตายาวร่วมกับสายตาเอียงนะครับ แล้วก็สิ่งที่ตามมาเนี่ยก็คือน้องมีสายตาเขเข้าในมีตาเขเข้าในนะครับ เป็นทั้งสองตาเลยครับผม แล้วก็หลังจากที่เขาออกจากโรงพยาบาลเขาก็โทรเข้ามาแล้วก็เข้ามาที่ร้านมาหาเราเลย ก็คือ เอ่อยาขยายม่านตาก็ยังออกฤทธิ์อยู่ก็คือง่ายต่อการตรวจวัดสายตานะครับ ผมก็ทำการรีเช็คค่าสายตาอีกรอบหนึ่งครับผมพอได้ค่าสายตาแล้วเนี่ย ก็ทำการแนะนำตัวเลนส์ที่เหมาะสมกับกรอบสำหรับเด็กนะครับ แล้วก็แนะนำความผิดปกติ แล้วก็ให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ ความผิดปกติของน้องที่เกิดขึ้นกับพ่อแม่นะครับ ทางนี้เนี่ยเเราก็จะบอกว่าทางร้านแว่นตา Diamond Eye ของเราเนี่ยมีการตรวจวัดสายตาสำหรับเด็กนะครับ แล้วก็รับพวกเคสเด็กเพราะว่าเรามี กรอบแว่นที่รองรับสำหรับเด็กนะครับผม สำหรับบางท่านอาจที่ยังไม่รู้นะครับผมอันนี้เราก็สามารถรับเคสเด็กเข้ามาได้ แล้วก็มีกรอบแว่นสำหรับเด็กนะครับ ให้เลือกหลายแบบนะครับผมอีกเรื่องนึงที่อยากจะฝากไว้ช่วงนี้ก็คือ โควิดนะครับกำลังระบาดนะครับผมช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพแล้วก็ทำตามมาตรการป้องกันนะครับผมสวมแมสแล้วก็ใช้เจลล้างมือนะครับผมเมื่อต้องออกไปข้างนอกก็พกแมสกับเจลล้างมือไว้ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็มีเรื่องราวมาฝากเท่านี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่ามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจนะครับ อีกเรื่องนึงคือ ร้านแว่นตา Diamond Eye ของเราเนี่ยจะปิดทำการช่วงสงกรานต์นะครับ เป็นวันที่ สิบสามถึงสิบห้า แล้วเดี๋ยวกลับมาเปิดปกติช่วงวันที่ สิบหก นะครับผมก็ใครมีข้อมูลหรือว่าสงสัยอยากสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเลนส์กรอบแว่นหรือเรื่องสายตาเนี่ยสามารถโทรเข้ามาได้ที่ ร้านแว่นตา Diamond Eye หรือว่าทักเข้ามาที่เพจได้นะครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ